คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ แบบว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆใครบางคน ดูภายนอกเขาก็ดูปกติดีนะ เป็นมิตรด้วยซ้ำแต่ลึกๆ มันมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างมันไม่เคลียร์ ไม่จริงใจซ่อนอยู่ วันนี้นะคะ เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ มาส่องเข้าไปในมุมที่ซับซ้อนของใจคนกันหน่อย โดยใช้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสัญญาณที่อาจจะบอกได้ว่ามีคนไม่ชอบเราอยู่ลึกๆ หรือเปล่า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากเนื้อหาที่เราได้มานี่แหละค่ะ เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมที่มันดูย้อนแย้งกันเองพวกนี้ โดยเฉพาะในมุมมองที่เชื่อมโยงกับเรื่องจิตวิทยาว่า เอ๊ะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สัญญาณแรกที่ในข้อมูลนี้พูดถึงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยก็คือ ความเย็นชาเมื่อเรามีความสุขค่ะ คือประมาณว่าพอเราเล่าเรื่องดีๆ ของเรา หรือแบบแสดงความสำเร็จอะไรบางอย่างออกไป คนคนนั้นเขาอาจจะเงียบไปเลย
ครับ
หรือดูไม่ค่อยยินดีกับเราเท่าไหร่ หรือถ้าชมนะคะคำชมก็จะฟังดูฝืนๆเหมือนพยายามกลั้นอะไรไว้บางอย่าง
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากเพราะมันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องเงาหรือ shadow ของคาร์ล ยุง ที่เนื้อหาเขาก็พูดถึงอยู่ คือเงาเนี่ยนะครับถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือด้านมืดในใจเรานั่นแหละ ส่วนที่เราอาจจะไม่ยอมรับ หรือพยายามเก็บกดมันไว้ ก็พวกความรู้สึกแบบด้อยค่า อิจฉา หรือความไม่สมบูรณ์แบบต่างๆ ของเราเองนี่แหละครับ ทีนี้ตามแนวคิดนี้นะครับ ความสำเร็จหรือความสุขของคนอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะไปสะกิดไปโดนเงาของเขาพอดี
อ๋อ
ทำให้เขารู้สึกถึงความขาดพร่อง หรือความไม่พอใจในตัวเองขึ้นมา โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ความเย็นชาที่เราเห็นเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นนกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่งที่เงามันแสดงออกมา เพื่อปกป้องความรู้สึกเปราะบางข้างในของเขานะครับ
โห หมายความว่า ความสุขของเรากลายเป็นเหมือนกระจก ไปสะท้อนสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นในตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าคิดมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แค่ความเย็นชาเฉยๆล่ะคะ แต่มาในรูปแบบอื่น อย่างเช่นคำพูดติดตลกแทน
อันนั้นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เนื้อหานี้เขาพูดถึงเหมือนกันครับ คือการเยาะเย้ยที่แฝงมากับเสียงหัวเราะ
ค่ะ
ครับ ก็คือการใช้มุกตลกที่มันเหน็บแนมเราหรือแซวแรงๆ พูดอะไรที่มันกระทบความรู้สึกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ นึกออกเลย
แล้วพอเราแสดงท่าทีว่า เอ้ย เราไม่โอเคนะ ไม่ชอบ เขาก็อาจจะปัดปัดไปบอกว่า โอ้ยล้อเล่นน่าคิดมากไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามองผ่านเลนส์เรื่องเงาอีกทีนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่เงาเขาใช้ระบายความรู้สึกด้านลบที่เก็บกดไว้ออกมา คือมันออกมาในรูปแบบที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยครับ เหมือนเป็นการล้อเล่น แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นการพยายามลดทอนคุณค่าของเราลง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แม้จะเป็นแค่ชั่วขณะก็ตาม
จากการพูดกระทบแบบทีเล่นทีจริงแบบนี้นะคะ ไปสู่สิ่งที่อาจจะดู ร้ายแรงกว่านั้นหน่อยเนื้อหาที่ได้มาเนี่ยเขาก็พาไปดูเรื่องการบ่อนทำลายแบบแนบเนียนด้วย เช่นแบบทำเป็นลืมส่งต่อข้อมูลสำคัญสำคัญให้เรา หรือให้คำแนะนำผิดๆโดยเฉพาะในจังหวะที่เราต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ ดูเหมือนตั้งใจเลยนะคะ แต่ข้อมูลบอกว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่เนื้อหานี้เน้นเลย คือบ่อยครั้งเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเป็นการทำงานของเงาในระดับจิตใต้สำนึกครับ คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการวางแผนร้ายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเสมอไปนะครับ แต่บางทีมันเหมือนเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ เพื่อปกป้องตัวตนของเขาเองจากความรู้สึกด้อยค่า หรือความกลัวความล้มเหลว พอเขาเห็นคนอื่นกำลังก้าวหน้า เงามันก็อาจจะตอบสนองด้วยการไปขัดขวางเล็ก ๆ น้อยๆ โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงแรงจูงใจลึกๆ ของตัวเองด้วยซ้ำไป
อ๋อ
นอกจากนี้เนี่ยอีกอย่างที่น่าสังเกตมากๆ คือสิ่งที่เรียกว่าความจริงในความเงียบครับ คือภาษากายเนี่ยมันมักจะเปิดเผยสิ่งที่ใจซ่อนไว้ได้ดีกว่าคำพูดอีกนะครับ เช่น แววตาที่เปลี่ยนไป เวลายิ้ม แต่ตาไม่ยิ้มตาม หรือการขบกรามแน่น ๆ เวลาเราพูดถึงเรื่องดีๆ ของเรา อะไรพวกเนี้ยครับ
ประเด็นเรื่องจิตใต้สำนึกนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันทำให้การตีความพฤติกรรมคนอื่น หรือแม้แต่ตัวเองมันยากขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย แล้วสัญญาณที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบล่ะคะ อย่างที่เนื้อหาบอกว่าการแข่งขันที่มองไม่เห็นนะคะ ที่แบบว่าพอเราพูดเรื่องความสำเร็จของเราปุ๊บ เขาก็จะรีบพูดเรื่องตัวเองมาทับทันที หรือพยายามดึงความสนใจไปที่เขาแทน
ครับ อันนั้นก็สะท้อนกลไกคล้าย ๆ กันเลยครับ ตามแนวคิดเรื่องเงาเนี่ย มันก็คือการต่อสู้กับความรู้สึกไม่มั่นคงภายในของเขาเองนั่นแหละครับ ความสำเร็จของเราอาจจะไปตอกย้ำความกลัวของเขา ว่าเขาจะไม่ดีพอ หรือกลัวว่าจะถูกลดความสำคัญลง
อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นวิธีที่เงาใช้เพื่อกู้คืนความรู้สึกมีคุณค่าของตัวเอง หรืออย่างน้อยก็เพื่อหลีกเลี่ยงการรับรู้ความสำเร็จของเรา ที่อาจจะทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ลงไปอีก
ฟังดูแล้วนะคะ สัญญาณต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเย็นชา การเหน็บแนม การขัดขวางเล็ก ๆ น้อยๆ หรือว่าการแข่งขันแบบเงียบๆเนี่ยเหมือนว่ามันล้วนมีรากมาจากความรู้สึกข้างในที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็มักจะแสดงออกมาในลักษณะที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้เท่าทันสัญญาณแบบนี้เหล่านี้ได้ก็น่าจะสำคัญมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เนื้อหานี้เขาก็ย้ำนะครับว่า ให้เราลองเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองดูบ้าง แล้วก็ให้สังเกตทั้งคำพูด แล้วก็ภาษากายควบคู่กันไปด้วย เพราะอย่างที่บอกครับว่าบางทีร่างกายมันสื่อสารตรงกว่าคำพูดเยอะเลย
ค
การตระหนักรู้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปตัดสินใครนะครับ แต่หลักๆ ก็เพื่อทำความเข้าใจ dynamic หรือพลวัตของความสัมพันธ์นั้นๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เพื่อปกป้องพลังงานและก็ความรู้สึกของเราเองด้วยครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
และสุดท้ายนี้ครับ ก็มีคำถามชวนคิดที่สำคัญมาก ๆ ที่เนื้อหานี้เขาทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ไปลองสำรวจตัวเองกันต่อนะครับ คือให้เราลองกลับไปพิจารณาดูสิครับว่า เอ๊ะ มันมีครั้งไหนบ้างไหมนะ ที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะเผลอแสดงพฤติกรรมคล้าย ๆ กันนี้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง หรือความรู้สึกด้านลบในใจเราเอง ที่มีต่อความสำเร็จหรือความสุขของคนอื่น
อือหือ
เป็นเรื่องที่น่ากลับไปใคร่ครวญดูเหมือนกันนะครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับมามองตัวเองจริง ๆ ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้